เอาละครับ สวัสดีครับ ผมไทยสุรวุฒิครับ และนี่คือ
กีตาร์ค่ะ
เราสองคนเป็นพ่อลูกที่น่ารักกันนะครับ <laughs> วันนี้นะฮะเราจะมาคุยกันเป็นครั้งแรกที่นี่ที่เรื่องราวของการใช้ชีวิตในต่างแดน พี่ต้ารู้ไหมว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ย มันไม่ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดนะ บางคนบอกว่าฉันจะย้ายประเทศมาอยู่ที่นี่ อยู่ที่โน่น อยู่ที่นั่น อเมริกาบ้าง ออสเตรเลียบ้าง ญี่ปุ่น โอ้ยเต็มไปหมด คิดอะง่าย ข้อมูลนี่มีเพียบเลยในอินเทอร์เน็ตนะ ถูกไหมคะ
อืม
แต่พอมาอยู่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะ
<chuckles>
คือไม่ต้องการจะบอกว่าทุกอย่างมันยากไปหมด ไม่ใช่นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณได้ฟังได้เห็นได้รู้ ได้ทราบข้อมูล basic ของแต่ละประเทศที่คุณจะไปอยู่มากหน่อย คือเป็นข้อมูลทั้งสองด้านเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกอย่างมันน่าจะง่ายขึ้นในการใช้ชีวิตตรงนั้น นี่สิ่งที่ต้องการจะบอกถูกไหม
อืม
อย่างเช่น ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะ
นี่เราอยู่ออสเตรเลียค่ะ
โอเค ผมไทยสุรวุฒินะครับ อยู่ออสเตรเลีย กับมิต้านนท์นกคนนี้เนี่ย เป็นสาวน้อยที่เกิดที่ออสเตรเลีย ตอนนี้เรียนอยู่เยีย 6 ก็คือชั้นป.6 ใช่ไหมฮะ
ใช่
จริงๆแล้วในการใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ย มันต้องมีประสบการณ์มากมายทีเดียว ผมเองนะครับ เมื่อสมัยประมาณปี 1999 เนี่ย ก็ได้ย้ายจากเมืองไทยมาอยู่ที่นี่ มาเรียนหนังสือมาหลายๆคนนะครับ หาข้อมูลนู่นข้อมูลนี่ สมัยนั้นเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ เพราะฉะนั้นความยากลำบากในการใช้ชีวิตก็คือ คุณต้องอยู่ในประเทศที่คุณไม่มีข้อมูลมากมายเพียงพอ การตัดสินใจย้ายประเทศเนี่ยก็คือต้องไปคุยกับเอเย่นต์ เอเย่นต์บอกอะไรมา มันก็เป็นข้อมูลทางเดียวที่คุณเช็คไม่ได้เลยนะครับ เราก็ต้องเชื่อต้องมั่นใจ เมื่อคุณตัดสินใจที่จะใช้เอเย่นต์แล้วเนี่ยคุณย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศนะครับ แน่นอนสิ่งที่คุณต้องเจอคือสังคมใหม่ๆถูกไหม
ใช่ค่ะ
New culture ทุกอย่างมันใหม่หมด
ทุกอย่างใหม่
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เราคิดนั้นมันจะกลายเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่นะครับ เราไม่รู้เลย แต่อย่างน้อยนะครับ สิ่งที่เราคิดนั้น เราต้องเดินหน้าต่อไป แน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคนรุ่นเก่าๆที่เคยอยู่มาก่อน ให้คำแนะนำบ้าง หรือเป็นข้อมูลอื่นๆก็ตามแต่เนี่ย ผมว่าบางครั้งการใช้ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่าย แต่ปัจจุบันนี้ข้อมูลมันเต็มไปหมด และแน่นอนนะครับ ข้อมูลผมว่าสัก 80% ที่เดาไว้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อมูลเรื่องของการจะมายังไง จะอยู่ยังไง ประเทศนั้นมีข้อดีโน่นนี่นั่นยังไง แต่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยพูดถึงข้อเสียกัน นะครับ อย่างเช่น การย้ายไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าในบ้านเราคือเมืองไทยเยอะมากนะครับ แต่ว่าโอเค โอกาสที่คุณจะได้เงินเยอะๆมันก็เยอะเหมือนกัน
จริงๆ ถ้าเขาอยากให้คนมาเขาไม่พูดอย่างอื่นไม่ดีไง ถ้าพูดไม่ดีคนก็ไม่อยากมาแต่ถ้าพูดทุกอย่างดีหมดเลยก็ทุกคนก็อยากมากันแบบโอ้โหดีจังเลย
ถูกต้อง ไม่หัวฟูอย่างเงี้ย
<laughs>
โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ เราจะหาโอกาสที่จะเอาประสบการณ์ดีๆ หรือว่าแย่ๆของหลายๆคนที่อยู่ในต่างแดนนะครับ อาจจะเป็นที่ออสเตรเลียเนี่ยแหละเป็นหลักที่เราอยู่ที่นี่ หรืออาจจะเป็นที่ประเทศอื่น เพราะเดี๋ยวนี้โดยเทคโนโลยีเนี่ยเราสามารถที่จะ สื่อสารกันได้ง่าย คุณจะคุยกับคนที่อยู่ในอเมริกา อยู่ที่ญี่ปุ่น หรืออยู่ที่ไหนก็ได้ มันไม่ยากเย็นจนเกินไป และผมเชื่อว่าประสบการณ์ดีๆเหล่านั้น น่าจะช่วยให้คุณนั้น มีโลกทัศน์หรือว่า แนวทางในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นหรือง่ายขึ้น หรือเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับ ถ้ามีโอกาส แต่ว่าวันนี้เป็นตอนแรกที่ผมจะทดลองการ on air นะครับ มีสาวน้อยมานั่งคุยด้วยนะครับ ตอนนี้อากาศหนาวนะครับที่ออสเตรเลียต้องบอกไว้ก่อน ผมก็จะมีข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ คือถ้าพูดถึงสถานการณ์ของออสเตรเลียตอนนี้เนี่ยถ้าเทียบกับบ้านเราแล้วนี่ยังดีกว่าพอสมควรนะครับ คือ เรื่องของโควิดนั่นเอง นะครับ ตอนนี้มีคนติดโควิดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ แต่ว่าเมื่อเทียบกับบ้านเราแล้วเนี่ยที่เมืองไทยนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกันเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ เราก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่แบบว่าเราต้องใส่ใจพอสมควรนะครับ เอาละครับ อย่างตอนนี้สถานการณ์ในออสเตรเลียเองนะครับ ตามข้อมูลที่ผมได้มาจากลุงโจ้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสในอนาคตเราจะ โทรคุย เห็นหน้ากันสดๆ ถ้าลุงโจ้สะดวกนะครับ เล่าสู่กันฟังว่า ออสเตรเลียเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง น่าอยู่แค่ไหน และจริงๆแล้วยังมีอีกหลายท่านนะครับ หลายคนที่ผมรู้จักมาตั้งแต่ปี 1999 มาถึงปัจจุบันที่อยู่ที่นี่เนี่ย เยอะมากเหมือนกันนะครับ ผมเชื่อว่าแต่ละคนที่เป็นเจ้าของกิจการเอ่ย ทั้งที่เคยประสบความสำเร็จ ทั้งที่เคยล้ม เคยยืนขึ้นมาอีกรอบเนี่ย น่าจะมีประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่กันฟังให้คุณได้ทราบกันแน่นอนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผม พูดถึงสถานการณ์ของโควิดในวันที่ วันนี้วันอังคารที่ 6 นะฮะ กรกฎาคมให้คุณได้ทราบก่อนดีกว่า ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ มีผู้ติดเชื้อในชุมชนทั้งหมดเนี่ย 38 คนด้วยกันนะฮะ ติดเชื้อมาจากต่างประเทศทั้งหมด9 ทั้งหมด 8 คนนะครับ รวมเป็นคนที่ติดเชื้อโควิดอยู่ในออสเตรเลียทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ 455 คน 455 นะครับ แต่ตอนนี้
อืม
หลายรัฐเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยมีการปิดเขตแดนระหว่างกัน มีการล็อกดาวน์ในหลายพื้นที่หลายเมือง คือยอดจริงๆที่เกิดขึ้นในอย่างในซิดนีย์เองเนี่ยจะมีจำนวนที่ไม่มากมายเกินไปนะครับ แต่ว่าทางหน่วยงานรัฐบาลท้องถิ่นก็มีการล็อกดาวน์แล้ว วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 10 11 แล้วละครับ ที่มีการล็อกดาวน์กัน
ใช่
ทั้งที่ยอดคนติดเชื้อแค่หลัก10 คือ 10 20 อะไรประมาณนี้นะครับ 30 เขาก็ล็อกดาวน์กันแล้ว แต่บ้านเราเนี่ยคือผมไม่ได้อยากเปรียบเทียบว่าใครดีกว่าใครนะครับในแนวนโยบาย
ใช่
มุมมองกันแตกต่างกัน แต่บ้านเรานี่ตอนนี้ 6,000 คนต่อวันเนี่ยยังไม่มีการล็อกดาวน์ยังไม่มีการวางมาตรการอะไรที่เห็นชัดเจนในการที่จะควบคุมนะครับ
ใช
ซึ่ง
่
ผมเชื่อว่าคุณจะต้องติดตามข่าวสารกันเองจะทราบว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อืม
อ่ะนิต้าว่ายังไงบ้างในส่วนของเพื่อนๆที่โรงเรียนตอนนี้
ไหน
กำลังปิดเทอมอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เด็กๆที่โรงเรียนของนิต้าเนี่ยมีการกลัวกันมากมายแค่ไหนฮะ
จริงๆไม่กลัวเลยจริงๆนะ ก็ระวังแบบมีแบบ ช่วยแบบคุณครูจะพูดว่าแบบล้างมือดีกว่าก่อนแบบ กินอาหารอะไรอย่างนั้นอ่ะแต่เริ่มไม่ค่อยเยอะแล้วอ่ะ แล้วก็เหมือนคนไม่ค่อยแคร์ตอนนี้คุณก็อาจจะแบบออก ข้างนอกโรงเรียนก็ใส่มาสก์กันแต่ข้างในก็ไม่ต้องใส่อะไรอย่างนั้นแบบไม่ต้อง protect มากแบบมันโอเคแล้ว แบบ
ทั้งที่อยู่ในช่วงของการที่มีการระบาดอยู่แต่ว่า พูดง่ายๆว่าการควบคุมเนี่ยยังเข้มงวดอยู่เมื่อคุณออกไปข้างนอกนะครับมีการล็อกดาวน์มีการนู่นนี่นั่นอยู่แต่ว่า ทุกคนก็เริ่มใช้ชีวิตแบบต้องอยู่กับโควิดให้ได้ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อต้องอยู่ให้ได้มันก็ต้องปรับตัวฮะจะยอมแบบว่าโอ๊ยฉันกลัวนั่นกลัวนี่มันก็คงไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ แต่บางทีคนเขาแบบไม่แคร์เกินไปที่แบบไม่ระวังเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดนะครับ ว่าเราจะปรับตัวกับมันยังไงตอนนี้นิต้าอยู่เยีย6นะครับนิต้าต้องมองที่ปุ่มนี้นะจะเห็น
อืมได้ก็มองอยู่
วิดีโอนะครับ โอเค good ค่ะ
แต่ว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกคนก็ต้องปรับตัวโรงเรียนนิต้าก็อยู่เยีย6นะฮะอยู่เยีย6นะครับอยู่ทางนอร์ทซิดนีย์แล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็ต้องขึ้น เยีย7นิต้าเป็นคนหนึ่งนะครับที่เกิดมาในยุคของโควิดก็คือเกิดมาเมื่อประมาณ11ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นโลกก็แบบหนึ่งมีอินเทอร์เน็ตนะครับเด็กรุ่นนี้ใช้อินเทอร์เน็ตใช้ iPad กันแบบบานเบอะเลย แล้วอยู่ๆก็มีโรคระบาดอย่างโควิดเข้ามาเขาเรียนรู้นะครับซึ่งแน่นอนทุกคนก็ต้องปรับตัวช่วงแรกๆก็ต้องเดินทางโดยการใส่มาสก์แล้วก็ช่วงหนึ่งที่โควิดเริ่มดีขึ้น
ใช่ค่ะ
การใส่มาสก์ก็เริ่มน้อยลงตอนนี้พอกลับมาระบาดอีกรอบที่บอกว่าจำนวนหลักสิบเนี่ย คนก็เริ่มกลับมาใส่อีกครั้งหนึ่ง อย่างวันสองวันก่อนที่เราไปทำงานคุณพ่อไปทำงานนะครับในเมืองแล้วก็เดินทาง ใช่ไหมครับรถไฟเนี่ย8ตู้นะฮะคือขบวนหนึ่งจะมีประมาณ8ตู้ ตู้หนึ่งเนี่ยจะเป็นรถไฟ2ชั้นนะครับ บางตู้นะครับแทบไม่มีคนเลยอย่างตู้ที่เรานั่งส่วนใหญ่ช่วงท้ายๆต้นๆเนี่ย ไม่มีคนเลยนะครับมีแต่เรา
ไม่มีใครแค่เรา
2คน นะครับ
ที่ station
ใช่ station ก็ไม่มีคนเลยแบบเงียบมีโอ้โหแบบ
แล้วก็ มันมี shopping center อยู่ใกล้ที่ทางออกของ station ไม่มีใครเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อล็อกดาวน์ทุกคนก็อยู่บ้านเฝ้าระวังกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะครับแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าเมื่อเราต้องอยู่กับโลกที่เต็มไปด้วยโควิดเราก็ต้องปรับตัวให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนตอนนี้ทุกๆคนก็จะมีทั้งแบบ work from home เหมือนกันก็มีนะครับผมเองก็ต้อง work from home ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็มีไปทำงานส่วนหนึ่งด้วยดิต้าก็ยังปิดเทอมอยู่แต่ว่าสัปดาห์หน้าก็จะเริ่มเปิดเทอมขึ้นเป็นเทอมที่3
ใช่ ยังไม่รู้เลยว่าจะ online school เปล่า
เพราะฉะนั้นก็ต้องปรับตัวในการที่จะลองใช้ชีวิตที่นี่ดูนะครับ วันนี้ที่ผมบอกว่าเป็นการทดลองเพราะเนื่องจากเป็นการทดลองใช้โปรแกรม Restream นะครับครั้งแรกด้วยนะครับบันทึกไว้แล้วก็เป็นข้อมูลที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนบ้างนะครับที่คิดจะย้ายมาอยู่ต่างประเทศ ทีนี้กลับไปสู่ข้อมูลที่น่าสนใจบ้างอย่างเช่นเรื่องของการใช้ชีวิต ผมขอเล่าประสบการณ์ของผมเองก่อนกันแล้วกันนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนนั้นมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับผมเองเนี่ยมาตั้งแต่ปี 1999 คือความตั้งใจเนี่ยอยากจะแค่มา เรียนสักช่วงหนึ่ง พักผ่อนสักช่วงหนึ่งอะไรทำนองนั้นนะครับแต่ปรากฏว่า แน่นอนชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงไปเจอโน่นเจอนี่ โลกยุคนั้นยังไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีโควิด เราก็อยู่กันแบบว่าใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ผมมาปีแรกนะครับผมมาอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าบริสเบนที่ออสเตรเลียนะครับอยู่ทางเหนืออยู่ในรัฐควีนสแลนด์นะฮะเมื่อปี
อืม
1999 ก็มาเรียนหนังสือแบบนี้แหละครับ แล้วก็ปีถัดมาผมก็ย้ายมาอยู่ที่ซิดนีย์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับ ก็ตั้งแต่ปี 2000 ซึ่ง ตอนที่ผมย้ายมาเนี่ย ซิดนีย์กำลังจะมีโอลิมปิกปี 2000 พอดี ก็ได้ไปมีส่วนร่วมเล็กน้อยนะครับในการที่จะเป็น กึ่ง volunteer นะครับไม่ใช่ volunteer เต็มตัวนะครับในการที่จะทำอาสาสมัครเล็กน้อยนะครับถ้าเกิดคุณทำเต็มตัวเนี่ยคุณจะเป็น
ใช่ค่ะ
official เนี่ยคุณจะได้ การ์ดได้อุปกรณ์หลายๆอย่างที่เป็นที่ระลึกนะครับซึ่งผมเองตอนนั้นยังไม่ค่อยว่างนะครับก็เลยได้ทำแค่แบบช่วยของผู้ช่วยอีกทีหนึ่งนะครับก็เลยไม่มี symbol อะไรแต่ว่าอย่างน้อยมันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าสำคัญสำหรับคนบางคนที่อยู่ในเมืองไทยสมัยโน้นนะครับแล้วก็มาอยู่ออสเตรเลียโดยการที่แบบได้เจอเหตุการณ์ใหญ่ๆแบบโอลิมปิกนะครับ แล้วก็ชีวิตในการใช้ที่นี่ตอนที่ผมมาใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นดิต้ายังไม่เกิดนะ
อือฮึ
ผมมาปีนี้เป็นปีที่21ละ ตอนนั้นมีกระเป๋าเป้ใบหนึ่งแล้วก็กระเป๋าลากหนึ่งใบก็มีแค่นี้แหละมีเงินติดตัวอยู่นิดหน่อยไม่มากมายละ หลังจากที่ทำงานเก็บเงินที่เมืองไทยเพื่อจะมาเรียนต่อที่นี่นะครับ แล้วก็ผมต้องใช้ชีวิตให้รอดจากสิ่งที่มีอยู่ เป้าหมายตอนนั้นคือต้องอยู่ให้เกิน 3 เดือน คือถ้าเกิน 3 เดือนได้เนี่ย ผมสามารถที่จะอยู่รอดได้โดยการที่ต้องหางานทำในสมัยนั้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ มากันแบบภาษาอังกฤษก็ยังกระท่อนกระแท่น
อือฮึ
มากันแบบว่า เอ๊ะ เราจะเอาตัวรอดได้แค่ไหน อะไรทำนองนั้นนะครับ ผมก็ต้องพยายามนะครับ พยายามหางาน สมัยนั้นที่ผมมาที่ปีแรกที่บริสเบนเนี่ย นิต้ารู้หรือเปล่าว่าตอนนั้นเนี่ยคนไทยน้อยมาก
อืม
คือคนไทยคือน้อยจริงๆ และผมที่เลือกไปบริสเบนเพราะเนื่องจากว่าผมเชื่อว่าถ้าผมอยากจะให้ภาษาดีขึ้นนะครับ มันต้องไปเมืองที่คนไทยน้อยๆไป
จะได้เรียนแบบเห็นคนฝรั่งคนอื่นเขาคุยกันแล้วก็เรียนด้วย
ใช่ใช่นั่นคือสิ่งต้องการนะฮะ แล้วก็ตอนนั้นก็หางานทำได้เป็นร้านอาหาร อยู่ใกล้ๆย่านไชน่าทาวน์อยู่ร้านหนึ่ง ก็ช่วยให้ตัวเองมีประสบการณ์ คือจากคนที่ทำงานสายมีเดียที่เมืองไทยนะครับทำวิทยุบ้างทำบริษัทค่ายเพลงได้สมัยก่อนประมาณนั้นนะครับ เป็นคนเบื้องหลัง กลับต้องมาทำงานครัวเหมือนคนทุกยุคทุกสมัยที่เดินทางมาในต่างประเทศนะครับ ก็ทำงานครัวจนตัวเองเริ่มที่จะพอจะมีเงินเก็บเพื่อจ่ายเงินอีกก้อนหนึ่งในการที่จะเรียนต่อได้นะฮะ และระหว่างที่ผมมาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยผมมาอยู่กับโฮมสเตย์ก็คือตอนนั้นตั้งใจเลยว่าถ้าอยากจะได้ภาษาก็ต้องอยู่ในกับโฮมสเตย์ที่เป็นคนออสซี่ท้องถิ่น
ทุกคนออสซี่
จะได้คุยภาษาอังกฤษ แล้วเชื่อไหมครับ3 เดือนแรกเนี่ยแบบโอ้แทบจะบ้าตายคือภาษาอังกฤษเนี่ยแทบจะไม่ได้เลยนะครับ คือคุยกันไอ้ที่เราพอฟังออกบ้างนะฮะแต่พอมาเจอสำเนียงที่แบบว่าเฮ้ย
ออสซี่มากอะ
ออสซี่มากแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ยมันงงงงไปหมดเลยนะฮะก็สุดท้ายมันก็ต้องปรับตัวนะฮะปรับตัวและผมคิดว่าในช่วงที่ปรับตัวเนี่ยประมาณ3 เดือน4 เดือนนะครับอยู่เอ๊ะจากที่ฟังไม่ค่อยออกฟังไม่ค่อยรู้เรื่องก็อ้าวรู้เรื่องนี่ว่ารู้เรื่องมากขึ้นอีกหน่อยนึงสิ่งเหล่านี้ต้องการปรับตัวนะครับโชคดีว่าอยู่โฮมสเตย์ที่เขาใส่ใจและหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ต้อง
ฮะ
move ออกมานะครับหลังจากที่อยู่ได้ประมาณสัก3 4 4 5 เดือนเพราะเนื่องจากว่าอยู่โฮมสเตย์เนี่ยค่าใช้จ่ายจะค่อนข้างสูงนะครับค่าเช่าค่อนข้างสูงเพราะต้องเสียรวมทั้งค่าที่พักเหมือนค่าอำนวยความสะดวกอื่นๆส่วนใหญ่แล้วเจ้าของบ้านก็มักจะพาคนที่มาอยู่เนี่ยก็คือนักเรียนเนี่ยไปโน่นไปนี่ไปดูนั่นดูนี่แล้วเราได้เจอเพื่อนต่างชาติด้วยแล้วก็รวมมื้ออาหารด้วยนะครับเพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจะแพงกว่าตอนหลังก็แยกออกมาอยู่กับเพื่อนๆในโรงเรียนเดียวกันนะครับเช่าบ้านแล้วก็ค่าใช้จ่ายถูกไปเยอะเลยสิ่งเหล่านี้คือประสบการณ์ชีวิตนะครับที่คุณไม่เคยเจอมาก่อนในสมัยที่อยู่เมืองไทยนี่คือสิ่งที่คุณได้แน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากที่เรียนอยู่ประมาณ1ปีผมก็เริ่มหาข้อมูลว่าเอ๊ะเราจะเอายังไงต่อดีนะระหว่างเรียนภาษาอังกฤษต่อไปที่นี่หรือว่าเราจะไป
อยู่ทัวร์
หา skill ด้านอื่น คือผมเองเนี่ยก็จบด้านบริหารมาที่เมืองไทยนะครับ ซึ่งมันคนละทางกับที่มาอยู่ที่นี่นะฮะ แต่สิ่งเหล่านี้มันก็บ่งบอกว่าให้เรารู้จักการ manage ตัวเอง การใช้จ่ายเงิน คือเงินที่หามายากเย็นเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่าสิ่งที่เราต้องพยายามเก็บ ต้องพยายามอดออม แน่นอนนะครับ กว่าที่เราจะพยายามผ่านจุดนั้นมาได้ ทั้งเรื่องภาษา ทั้งเรื่องการปรับตัวอากาศหลายๆอย่างด้วยกันเนี่ย รวมทั้งคนในสังคม มันมีอีกเยอะแยะที่นะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ที่เราจะผ่านมาได้นะครับ รวมทั้งเรื่องหนึ่งในสมัยนั้นนะครับ ที่ผมยังเจอ และปัจจุบันก็ยังมีอยู่ในบางเมืองนะครับ แต่ที่นี่อาจจะน้อยแล้วล่ะ แต่ที่ ประเทศอื่นยังมีอยู่ก็คือเรื่องของการเหยียดผิว คือสมัยนั้นที่ผมมาเนี่ย คนไทยเหมือนเอเชียจะน้อยนะครับ ครั้งหนึ่งที่ผมเจอแบบเต็มๆก็คือการขึ้นรถบัสนะฮะ แล้วผมก็ไปดิฟไปตอกบัตรและสมัยนั้นเป็นการตอกบัตรนะครับ แล้วก็ไปนั่ง เสร็จแล้วเนี่ยเหมือนกับว่า คนขับที่เป็นคนออสซี่สมัยนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยใส่ใจอยู่แล้วขึ้นมาขึ้นมาพวกนักเรียนหัวเหลืองอะไรประมาณอย่างนั้น แล้วพอมีเพื่อนคนหนึ่งขึ้นมาอีกสถานีหนึ่ง อีกป้ายหนึ่ง ผมก็ย้ายไปนั่งด้วย แค่นั้นแหละ ซึ่งมันไม่ไกลกับคนขับเลยนะ เขาลุกขึ้นเลยนะครับ จอดรถบัสลุกขึ้นเลยหันมาชี้หน้าด่าประมาณว่า เฮ้ยไอ้หัวเหลืองพูดอย่างนี้เลยนะแบบyellow skin เนี่ย you ยังไม่ dip บัตรเลยยังไม่จ่ายค่าโดยสารเลยเราแบบเฮ้ย เราก็จ่ายแล้วนะ เราก็ลุกขึ้นงงๆฟังกระท่อนกระแท่นตอนนั้นเราก็บอกว่า I already paid เนี่ยแล้วก็โชว์บัตรให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนข้างๆก็บอกว่า he paid คือจ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่เขาก็ยังโวยวายอยู่สุดท้ายเนี่ย ผมก็เลย คือโกรธก็โกรธนะแต่ต้องกลั้นใจไว้เพราะเราอยู่ในต่างบ้านต่างแดนต้องทำสติให้ดีมากๆ สุดท้ายคุณพ่อก็เลยถือเนี่ยบัตรเดินไปที่คนขับเลยแล้วช่วยเขาดู ซึ่งสมัยนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการ์ดแบบอัตโนมัติแบบปัจจุบันที่สแกนตืดมันก็บันทึกข้างในเป็น record อะไรอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ มันเป็นบัตรขาวๆที่เวลาทุกครั้งที่คุณ dip หรือคุณไปในช่องของมันเนี่ยมันจะตอกบัตรตึ้งมันจะปริ้นมาเลยว่าคุณเนี่ยได้ขึ้นสถานีไหน ป้ายไหนเมื่อเวลาเท่าไหร่ พอคุณพ่อโชว์ไปปั๊บเขาก็เห็น แทนที่เขาจะ sorry สักคำหรือว่าแบบเออโอเค I misunderstand something ไม่เลยนะโอเค you go back ประมาณอย่างเงี้ยคือกลับไปนั่งได้เลย แล้วก็ออกรถเลย คือแบบ เฮ้ย อะไรวะ ตอนจะด่าตอนจะแบบดูถูกกันเนี่ยแบบพูดจาแบบ เออ อย่างนี้เลยในสมัยนั้นนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมันมีน้อยนะครับ ผมเชื่อว่าคนออสซี่ที่การศึกษาดีขึ้นเนี่ยก็มีเยอะ แต่คุณนึกภาพไหมครับ สมัยนั้นคนไทยก็น้อยเราขึ้นไปเนี่ยภาษาอังกฤษก็ยังไม่ดี เจอการเหยียดผิวอะไรแบบนี้แบบเฮ้ยแบบ เฮ้ยเครียดทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แต่อย่าง2-3วันก่อนเนี่ยมันมีคลิปที่หลุดออกมา น่าจะเป็นเขาบอกว่าน่าจะมาจากทางฝั่งบริสเบนเหมือนกันที่เด็ก ผิวเหลืองนะครับ คนเอเชียพวกเราเนี่ยแหละโดนเด็กกลุ่มฝรั่งกลุ่มหนึ่งไปรุมทำร้ายร่างกาย คือเดินผ่านแล้วก็ไม่พอใจก็ ทำร้ายร่างกาย ซึ่งมันก็ยังมีอยู่บ้าง แต่ทั้งหมดโดยรวมเนี่ย
แค่เดินผ่านเอง
เดินผ่านแล้วไม่ถูกใจอ่ะแบบเอ้ยมันไส้ไอ้วัวเรือมาทำไมอย่างเงี้ย
แบบเราสมมติเราเดินผ่านคนนั้นคนนั้นดูแบบ ugly จังเลยไปต่อยเขาดีกว่า
นะครับ ถามนิต้าดีกว่า ตอนนิต้าอยู่ในโรงเรียนเนี่ย ตอนนี้เนื่องจากว่าตอนนี้มีคนเอเชียมาอยู่มากมายพอสมควรเหมือนกันนะครับ ในออสเตรเลียนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนนิต้าก็เป็นย่านหนึ่งที่ คือถ้าโรงเรียนดีๆอ่ะ คนเอเชียหรือคนชาติอื่นๆนะครับ ก็มักอยากจะย้ายเข้าไปอยู่ใน area นั้น แล้วเด็กก็สามารถจะเข้าเรียนได้อัตโนมัติ
อือหือ
นะครับคำถามคือว่า ในโรงเรียนของนิต้าเนี่ยมีคนที่แบบว่าไม่ใช่ผิวแบบฝรั่งเป็น Western เนี่ยเป็นคนผิวเอเชีย คนผิวดำเนี่ยอะไรเยอะไหม
เยอะ
เยอะ แล้วเพื่อนๆในโรงเรียนเขามีการแกล้งกันไหมสำหรับคนต่างผิวกัน
ไม่มี
ไม่มี นิต้าก็ถือเป็นนิต้านี่คือคุณพ่อก็เป็นคนไทย แล้วก็แม่ก็เป็นคนไทย เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นผิวเหลืองแบบเต็มตัวนะครับ แล้วคุณครูเขาสอนเขาใส่ใจนักเรียนดีไหมเท่ากันไหม
อือฮึ
นั่นคือประสบการณ์ของเด็กนิต้ามี happy ไหมที่อยู่ได้อยู่ในโรงเรียนที่นี่มีเพื่อนๆแบบนี้ โรงเรียนแบบนี้
Yeah.
อะไรบ้างที่นิต้าประทับใจโรงเรียน
อ่าอีตาชอบ <laughs> อีตาชอบไปโรงเรียน
โอเค นี่คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ คือนิต้าเนี่ยเกิดที่นี่ และด้วยสำเนียง ผมก็พยายามสอนภาษาไทยนะครับ คือพูดไทยเขาเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาพูดไทยได้ค่อนข้างจะคล่อง เพียงแต่ว่า accent เนี่ยมันก็ติดความเป็นเด็กฝรั่งเพราะเกิดที่นี่นะครับ ก็พยายามนะครับ ตอนนี้ยังเหลือแค่เขียนกับอ่านที่ต้องพยายามมากกว่านี้ แต่ถือว่าเป็นนักเรียน เด็กไทยคนหนึ่งที่ไม่ลืมภาษาไทย คือพูดง่ายๆว่าเวลาคุยกันถ้า ไม่ ถูกต้องอะไรเงี้ยเธอเถียงอย่างถูกต้องเลยครับ เถียงเป็นเรื่องเป็นราวโดยใช้ศัพท์ แบบคนไทยเลย เอาละครับวันนี้คุณพ่อกับนิต้า วันนี้เป็นการทดลองครั้งแรกก็เลยเป็นการ record ก่อนไม่ใช่เป็นการไลฟ์นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เราคุยกันมาเกือบ 20 นาที เล่าเรื่องราวของตัวเอง เล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ การ move on อะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าผมมีประสบการณ์ที่มากกว่านี้ หรือเรื่องราวที่น่าสนใจมากกว่านี้จากคนอื่นบ้างนะครับ จะมาเล่าสู่กันฟัง หรือถ้ามีโอกาสเราจะคุยกันแบบสดๆ อาจจะเป็นแบบบันทึกสดๆ หรือว่าไลฟ์สดๆ
ใช่ค่ะ
อีกทอดหนึ่ง และถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าเด็กๆเขามีการใช้ชีวิตยังไง ที่นี่ไลฟ์สไตล์ของเด็กที่นี่เป็นยังไงนิต้าก็จะมาแจมด้วยดีไหม
โอเค
โอเค วันนี้เราอยู่บ้านกันแบบเสื้อผ้าแบบ คืออาจจะดูไม่สวยไม่หล่อกันเลยนะฮะ เพราะว่านี่คือออกมาจากเตียงนอนยังไงเมื่อตอนเช้ามืดนะครับ ตอนนี้ตอนเที่ยงๆเราก็ตอนพักเที่ยงนะครับ เราก็ มาลองไลฟ์กันดูนะครับ ผมเผ้าทั้งพ่อทั้งลูกก็ยุ่งกันหมดเลยนะฮะ
อือฮึ
อยู่กันสองคนก็ ต้องสู้กันต่อไปนะฮะ
โอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือประสบการณ์ที่ผมเคยอยู่บริสเบนนะครับ มันก็สอนอะไรหลายๆอย่างนะครับ ทั้งเรื่องของวัฒนธรรม เรื่องของคน เรื่องของการเหยียดผิว ผมก็ผ่านมาพอสมควร การทำงานด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นชีวิตตรงนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งสั้นๆ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็มีโอกาส move มาที่ซิดนีย์ ก็ยังมี story อีกมากมายทีเดียว ถ้าสนใจนะครับ คลิกไลค์ คลิกคุยกันได้ หรือว่าคุณถ้ามีประสบการณ์ที่น่าสนใจ บอกมาบ้างก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะมาพูดคุยกัน
ค่ะ
บางคนอาจจะมีประสบการณ์เรื่องของการขอวีซ่าที่น่าสนใจ บางคนมีประสบการณ์เรื่องของการใช้ชีวิตคู่ หรือทำยังไงที่แบบว่าคนไทยหลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะสาวๆนี่อยากจะมีสามีฝรั่งมาอยู่ครอบครัวต่างชาติ ซึ่งภาพมันจะสวยงามไปหมด แต่มีหลายครอบครัวที่ไม่ได้สมบูรณ์อย่างนั้นนะครับ บางครอบครัวก็ต้องไปหย่าร้างกัน โอ้ยเต็มไปหมด สตอรี่ของคนไทยในต่างแดน โดยเฉพาะในออสเตรเลียที่ผมคุ้นเคยนะครับ ส่วนในประเทศอื่น ถ้ามีโอกาสเราจะคุยกันผ่านตรงนี้ ว่าการใช้ชีวิตในต่างแดนเนี่ยบางที มันมีทั้งง่ายและยาก แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้คือได้ข้อมูลไป จะเป็นเรื่องที่แบบว่า โอ๊ย อันนั้นก็ง่าย อันนี้ก็ง่าย ใช่ไหมฮะ ก็สื่อสาร
ใช่ค่ะ
เต็มไปหมดเลย แต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ได้ง่าย อย่างที่คิด หรือถ้าคุณรู้มากกว่านี้ คุณก็จะมีโอกาสง่ายขึ้น เดี๋ยวตอนหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ